อืมเก่า อืม จะไปไหนอ่ะ ฮะ ไม่สน ถามว่าจะไปไหน ฮะ ไปไหน <laughs> ขางขางงงงงทำไม่ถูกเลย โอ๊ย ตกตกตกแน่ๆตกตก เกือบตก ทำอะไรวะเมื่อกี้ โอ้ ทำอะไร เด็กสกอยว่ะ โอ้ แต่งองค์ทรงเครื่องเสร็จยังเนี่ยอะเช็ดแล้วเช็ดอีก โอ้ย จะไปเที่ยวไหนน่ะอะ รอลูกพี่อยู่เหรอ โอ๊ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว น้องมาแล้ว น้องมาแล้ว เนี่ยลูกพี่อยู่นี่มามา โอ้ อยากให้ไปเล่นที่มอเตอร์ไซค์แน่เลย มาบอก นี่ไปพี่นัทส่งเสียงหน่อย โอ้ยมันไม่ได้ยิน ไปที่รถเหมือนเดิม มันบอกว่า มาเล่นกับน้องหน่อย โอ้ น้องอยากเล่นตรงนี้ ใช่ไหม
เล่นไปแล้วมัน ไม่ไม่เบื่อ เหนื่อยอ่ะ
<laughs> มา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 เข้ามาหาเขาในบ้านนี่มา เขาเหนื่อยเขาว่าน่ะ เห็นไหมเขาเล่นกับน้องจนเหนื่อยแล้วอะ <laughs> นี่ไง นี่ลูกพี่อยู่นี่ เห็นปะเนี่ย โอ้ยนั่นนั่นนั่นเห็นไหม
เอาแค่มาเหยียบเล่น
โอ้ยนะ จะหาลูกพี่อยู่อะ โอ้ย โอ้ยพอแล้วพอแล้วขี้เกียจแล้วนะ เอานะเอานะเอานะ เอาเลียด้วยเลียด้วยโอ้โห เลียให้ลูกพี่ด้วยเว้ย เอาแล้วจะไปไหนต่อ ไปไหนอีก เอานอนด้วยกัน โอ้ย